ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษของนายเดชา แสงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ
สรุปผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบท ความต้องการ และความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านกิจการนักเรียน ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานบุคคลที่เป็นรูปธรรม มีรูปแบบคู่มือสารสนเทศ แผนปฏิบัติการที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่ครอบคลุมและเข้มแข็ง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรม การบริหารเชิงรุก โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการบึงวิทย์โมเดล เป็นเป้าหมายของแต่ละขั้นตอน รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบ Five Step ดำเนินงานภายใต้กระบวนการบริหารตามวงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ เป็นพื้นฐานในการพัฒนาระบบการบริหารงาน โดยมีแนวทางการดำเนินการ ขั้นที่ หนึ่ง P Plan การวางแผน B Brainstorming การระดมความคิดความต้องการจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ขั้นที่ สอง D Do การลงมือปฏิบัติ U Unity Power คือสร้างพลังความเป็นหนึ่งเดียว E Ethics คือการปฏิบัติโดยยึดหลักคุณธรรม N Networking คือการเชื่อมต่อทุกภาคีเครือข่าย ขั้นที่ สาม D Do การลงมือปฏิบัติ G Grow สร้างการเติบโตด้วยการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ สี่ C Check การประเมินผล W Win คือการให้รางวัลยกย่องอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้เกิด I Immune คือภูมิคุ้มกัน ช่วยลดความเสี่ยงของพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ส่งผลให้เกิดขั้นที่ ห้า A Action การปรับปรุงแก้ไข T Teamwork ทำงานเป็นทีม ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยริเริ่มพัฒนานำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนทำบันทึกข้อตกลงสร้างเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนมีการพัฒนาบริบทของโรงเรียนให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย โรงเรียนมีความเข้มแข็งด้านวิชาการ ชุมชน และงานจิตอาสา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
สรุปรางวัลโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม รางวัลของสถานศึกษา ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ผลงานครู หนึ่ง นางสาวกรรณิกาศรีสมบัติ และนางสาวสมิตาแก้วคำแสน ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดในโครงการ Space Youth Challenge สอง นางสาวสมิตาแก้วคำแสน และนางสาวจันทรกุมพิโร ร่วมจัดนิทรรศการชุมนุมนักวิทยาศาสตร์ มูลนิธิ เอส ซี จี สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สาม นางสาวมัชชิมาเหล่าอันคะ นางสาวอภิรดีสุวรรณเพชร และนายอัมพลถมคำ ได้รับรางวัลสุดยอดนักอ่าน จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย สี่ นายอนุชาคำแดง ครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง โครงการสวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า นางสาวกรรณิกานินทศร ครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลชมเชย โครงการสวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การปฏิบัติตนตามระเบียบและแบบแผนของทางราชการโดยเคร่งครัด ยึดมั่นในคุณธรรมและความถูกต้อง ปฏิบัติตนตามหลักของพระพุทธศาสนา มีความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ประพฤติตนได้เหมาะสมถูกต้องตามระเบียบวินัยราชการ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยความเต็มใจ และตามกฎกติกาที่หน่วยงานได้กำหนดไว้ ทุ่มเทเวลาให้กับทางราชการ มีความซื่อสัตย์ในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติงานพิเศษต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา นวัตกรรมการบริหารเชิงรุก บึงวิทย์โมเดล Five Step ตามวงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ได้จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความถนัดและความสนใจของผู้เรียน จัดหลักสูตรและจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และบริบทของชุมชน เน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวและการประกอบอาชีพ ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มรดกทางวัฒนธรรม รวมถึงสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยใช้สื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ครูในโรงเรียนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องเป็นระบบ ตามเวลาที่กำหนดและมีประสิทธิภาพ สามารถปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้ สถานศึกษามีผลที่เกิดจากการดำเนินงานที่เป็นระบบมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้านและหลากหลาย ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดคุณภาพของการบริหารจัดการ และคุณภาพของนักเรียนที่สูงขึ้นต่อไป